ในโลกปัจจุบันบุหรี่กลายเป็นหนึ่งในภาพชินตาที่พบเห็นได้ทั่วไป ทั้งตามท้องถนน บาร์ ร้านกาแฟ หรือตามช่วงเวลาว่างของใครหลายคน ทำไมมนุษย์จำนวนมาก ถึงยังเลือกที่จะสูบบุหรี่ คำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรสนิยมส่วนตัว หรือการเลียนแบบแฟชั่น แต่เป็นบานประตูที่เปิดไปสู่ประวัติศาสตร์ ความเชื่อ วัฒนธรรม สังคม และวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจว่าบุหรี่หรือยาสูบ ไม่ได้เริ่มต้นจากอุตสาหกรรม มันมีต้นกำเนิดมาจากใบไม้ธรรมดา ที่คนโบราณใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางจิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ เรื่องที่กำลังจะเล่าไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อยัดเยียดว่า สูบก็ดี หรือสูบก็ควรเลิก แต่ต้องการให้ทุกคนเข้าใจที่มาของพฤติกรรมนี้อย่างลึก เพื่อที่จะตั้งคำถามกับตัวเองและกับสังคมว่า ข้างหลังควันนั้น คืออะไร
ถ้าบุหรี่คืออันตราย ทำไมคนถึงเริ่มสูบ คำตอบอาจหลากหลาย บางคนบอกว่าติด บางว่าดูเท่ บางคนเพราะเพื่อน บางคนเพื่อผ่อนคลาย แต่หากขุดลึกลงไปกว่านั้นจะพบว่าในหลายวัฒนธรรม การใช้ยาสูบมีความหมายมากกว่าแค่ความสุขชั่วคราว ในหมู่ชนพื้นเมืองของอเมริกา ยาสูบถูกใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์กับจิตวิญญาณ เป็นของขวัญ เป็นเครื่องหมายของพันธสัญญาการเจรจา หรือสัญลักษณ์ของสังคม ทุกคนอาจสงสัยว่าถ้าเคยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมถึงกลายเป็นธุรกิจทำเงินได้ เรื่องที่ตามมาจึงน่าสนใจ การเดินทางของยาสูบจากพิธีกรรม สู่อุตสาหกรรม และนั่นคือสิ่งที่จะพาไปสำรวจในบทต่อไป ในแง่ชีวภาพ สารในยาสูบโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิโคติน มีฤทธิ์ต่อระบบประสาททำให้สมองหลั่งสารที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด และเกิดความรู้สึกสบาย นี่คือส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ทำให้หลายคนติดการสูบอย่างยากจะเลิก ในมุมของวัฒนธรรม พฤติกรรมการสูบกลายเป็นเหมือนสวิตช์สำหรับบางคนมันคือช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองในความสงบ หลังจากงานหนักหรือในเวลาคนเดียว บางคนใช้เป็นเครื่องมือเชื่อมความสัมพันธ์ทางสังคม เช่น การนั่งจิบกาแฟพร้อมบุหรี่ในกลุ่มเพื่อน สำหรับบางสังคมในอดีต การสูบไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่คือพิธีกรรม คือการเชื่อมโยงกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ จิตใจ ความเชื่อ การรวมกันของปัจจัยชีวภาพ นิโคติน และปัจจัยทางสังคมวัฒนธรรม ทำให้การสูบกลายเป็นพฤติกรรมที่ฝังตัว กลายเป็นทางเลือกสำหรับใครหลายคนในหลายสถานการณ์ ต้นกำเนิดของยาสูบอยู่ในทวีปอเมริกา พืชที่ปัจจุบันรู้จักในชื่อ tobacco ทางวิทยาศาสตร์รวมถึงสายพันธุ์ Nicotiana tabacum และพันธุ์อื่น ๆ ถูกปลูกและใช้โดยชนพื้นเมืองอเมริกันมาหลายร้อยถึงหลายพันปี สำหรับชนพื้นเมือง ยาสูบไม่ได้เป็นเพียงพืชหรือสีหรือเครื่องเสพติด แต่เป็นของขวัญจากดิน ใช้ในพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ การบูชา และการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางชนเผ่าเชื่อว่า ยาสูบช่วยเปิดจิต เพิ่มความไวทางประสาทสัมผัส และนำไปสู่สภาวะพิเศษในพิธีกรรม นอกจากการสูบยังมีการเคี้ยว ยาเม็ด ยาเส้น ใช้เป็น snuff คือการสูดนั่นเอง กล่าวคือยาสูบในรูปแบบต่างๆ ขึ้นกับความเชื่อ ประเพณี และการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของชนพื้นเมือง ในบริบทนี้ การสูบบุหรี่ไม่ใช่ของผิดกฎหมายหรือของเสพติด แต่มันคือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต วัฒนธรรม และจิตใจของผู้คนที่อาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติ
เมื่อยุโรปเริ่มยุคสำรวจโลก และตั้งอาณานิคมในอเมริกา การเดินทางของยาสูบก็เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับเรือสำรวจ นักเดินเรือชาวยุโรปได้พบชนพื้นเมืองที่สูบ และเริ่มนำใบยาสูบกลับไปยังยุโรป ความแปลกใหม่ของควัน กลิ่น และประสบการณ์ที่ต่างไปจากธรรมดาทำให้ยาสูบกลายเป็นของต้องลอง และกลายเป็นสินค้าใหม่ที่ดึงดูดความสนใจอย่างรวดเร็ว ยาสูบเริ่มถูกเพาะปลูกในยุโรป และแพร่หลายอย่างรวดเร็ว ทั้งในรูปแบบบุหรี่ ไปป์และซิการ์ในหลายประเทศ โดยเฉพาะในอังกฤษที่ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด เริ่มมีการผลิตไปป์อย่างแพร่หลาย และมีการจัดตั้งสมาคมผู้ผลิตไปป์เป็นครั้งแรก ครั้งหนึ่ง ยาสูบไม่ได้ถูกมองเสียหาย แต่เป็นพืชแปลกใหม่ แปลกประหลาด และน่าหลงใหลที่นำเข้ามาจากโลกใหม่ และถือว่าเป็นสินค้าทางสังคมที่ผู้มีฐานะนิยม นอกจากนี้ ยาสูบยังถูกใช้เป็นของขวัญ สัญลักษณ์มิตรภาพ และเครื่องสื่อสารทางสังคม จากที่เดิมเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ในโลกของชนพื้นเมือง มาเป็นของที่แสดงสถานะทางสังคมในยุโรป
ในช่วงหลายร้อยปีต่อมา ยาสูบค่อยๆ กลายเป็นสินค้าเชิงพาณิชย์ เมื่อยุโรปและอาณานิคม ขยายกิจการปลูกพืชในอเมริกา ยาสูบกลายเป็นพืชส่งออกที่สำคัญ และสร้างรายได้มหาศาลให้กับอาณานิคมและประเทศผู้ผลิต ในศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เทคโนโลยีด้านการผลิตและการม้วนบุหรี่ เรียกว่า cigarette พัฒนาอย่างรวดเร็ว การผลิตที่เป็นระบบ โรงงาน การบรรจุยาสูบ และการจำหน่ายในตลาดขนาดใหญ่ ทำให้บุหรี่กลายเป็นสินค้าที่เข้าถึงง่าย และแพร่หลายไปทั่วโลก อุตสาหกรรมบุหรี่กลายเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีกำไรสูงสุด และมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจ การเมือง และสังคมอย่างมาก ยาสูบไม่ได้เป็นของหรูสำหรับชนชั้นอาไร้อีกต่อไป แต่มันกลายเป็นของทุกคน ทั้งคนรวย คนจน ชายหญิง ทุกวัย การค้าขายบุหรี่กลายเป็น global trade จากแหล่งผลิตในอเมริกาไปยังยุโรป เอเชีย และทั่วโลก โดยมีอำนาจทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมยาสูบเข้ามามีบทบาทโดยตรงในสังคมหลายแห่ง
ในช่วงสงครามใหญ่ของศตวรรษที่ ยี่สิบ ทั้งสงครามโลกและสงครามอื่นๆ บุหรี่มีบทบาทพิเศษ ทหารหลายฝ่ายได้รับจ่ายบุหรี่ม้วนเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิสวัสดิการ บุหรี่กลายเป็นสิ่งที่ช่วยคลายความเครียด ช่วยให้ลืมความกลัวชั่วขณะ และเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นชาย ความเข้มแข็ง เมื่อกลับบ้าน บุหรี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหลังสงคราม เป็นเครื่องหมายของประสบการณ์ การอยู่รอด และการเป็นผู้ใหญ่ ในหลายสังคม บุหรี่กลายเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับบทบาททางเพศ บทบาทสังคม และการเติบโต เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ฉันผ่านอะไรมาแล้ว ทำให้บุหรี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของหลายคน บทบาทนี้ส่งเสริมให้บุหรี่แพร่หลายอย่างกว้าง ไม่ใช่แค่ในกลุ่มวัยกลางคนหรือชายผู้ใหญ่ แต่ขยายไปยังเยาวชน เมื่อบุหรี่ถูกมองว่าเป็นเครื่องหมายของความเป็นผู้ใหญ่ อิสระ เสรีภาพ การเป็นตัวเอง
เมื่ออุตสาหกรรมบุหรี่เติบโต บริษัทบุหรี่เริ่มลงทุนกับการตลาด โฆษณา และการสร้างภาพลักษณ์ บุหรี่ถูกโฆษณาว่าเท่ มีสไตล์ มีฐานะ เป็นผู้ใหญ่ เสรี เป็นความฝันที่หลายคนอยากเข้าถึง ในหลายประเทศ ยาสูบกลายเป็นสัญลักษณ์แฟชั่น ผู้หญิง ผู้ชาย วัยรุ่น ต่างรับวัฒนธรรมการสูบเข้ามา การสร้างวัฒนธรรมการสูบไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ แต่มาจากกลยุทธ์ของอุตสาหกรรม และการตอบสนองทางสังคม ผลคือ บุหรี่กลายเป็นปัจจัยทางวัฒนธรรมที่ซึมลึก คนที่เคยเห็นควันอาจจะรู้สึกว่า ถ้าไม่สูบเหมือนขาดอะไรไป ในหลายชุมชน บุหรี่กลายเป็นของที่ต้องมีในงานสังสรรค์ นัดพบ ปาร์ตี้ หรือในช่วงเวลาว่าง กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเข้าสังคม
เมื่อบุหรี่แพร่หลาย คนเริ่มสังเกตผลเสีย สารในควันบุหรี่มากมาย เช่น นิโคติน ทา สารก่อมะเร็ง และสารพิษอื่น ๆ ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพทั้งระยะสั้นและระยะยาว เช่น โรคปอด โรคระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจ มะเร็ง นอกจากผู้สูบเอง ควันบุหรี่ยังทำร้ายคนรอบข้าง ผ่านบุหรี่มือสอง ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคเหมือนกับผู้สูบ ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมก็สำคัญ ก้นบุหรี่และก้นกรองบุหรี่กลายเป็นขยะสาธารณะอย่างมหาศาล ในหลายพื้นที่มีปริมาณขยะจากก้นกรองบุหรี่มากกว่าขยะทั่วไป ด้วยข้อมูลและความจริงเหล่านี้ หลายประเทศและหลายชุมชนเริ่มรณรงค์ต่อต้านบุหรี่ ออกกฎหมายควบคุมห้ามสูบในที่สาธารณะ สร้างความตระหนักเกี่ยวกับโทษบุหรี่ และสนับสนุนให้คนเลิกสูบ การต่อสู้กับวัฒนธรรมการสูบจึงไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม สังคม และอนาคตของหลายคน
เมื่อย้อนดูเส้นทางของยาสูบ ตั้งแต่ใบไม้ของคนพื้นเมืองอเมริกันที่ใช้ในพิธีกรรมและความเชื่อ จนมาสู่ยุโรป ยุคอาณานิคม โลกอุตสาหกรรม และการตลาดระดับโลก ทำให้เห็นว่า ควันที่อยู่ในมวลเล็กๆนั้น มีเรื่องราวเบื้องหลัง ยาวนานหลายร้อยปี เป็นเส้นใยที่เชื่อมโยงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ สังคม และชีวิตมนุษย์ มนุษย์สูบบุหรี่ไม่ใช่เพียงเพราะสารเคมีในใบยาสูบ แต่มันคือผลรวมของ ความต้องการรับรู้ ความต้องการเชื่อมโยง ความต้องการปลดปล่อย ความต้องการรวมกลุ่ม และวัฒนธรรมที่ถูกสร้าง ควันอาจดูเล็ก แต่ผลกระทบกลับใหญ่ ต่อร่างกาย ต่อสังคม ต่อสิ่งแวดล้อม ท้ายที่สุดทุกคนอาจตั้งคำถามว่า ถ้ารู้ทั้งหมดนี้แล้ว แล้วเราเลือกจะสูบ เพราะอะไร เพื่อความสุข ความเคยชิน หรือเพราะเรายังไม่เห็นภาพทั้งหมดของควันเบื้องหลัง
วินาทีสุดท้ายของคลิป เป็นการเชิญชวนให้ทุกคนคิด ไม่ใช่เพียงยอมรับตามที่เห็น แต่ตั้งคำถามกับตัวเองและกับสังคม เรื่องนี้ไม่มีบทสรุปที่ตายตัว แต่มันคือโอกาสให้เราได้เลือกทางเดินของตัวเองอย่างมีสติ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ ช่อง อยากบอกจังโว๊ยไว้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ เลิกบุหรี่ โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ด้วยความห่วงใย